ถ้าบอกว่า Keychron B33 ตัวที่แล้วมันสั้นไปไม่ถูกใจครับ Keychron B36 ทางเลือกครับเขารู้อยู่เขารู้ว่าคุณนะอยากจะได้คีย์บอร์ดยาวๆ เพราะอีก Keychron B36 ตัวนี้นะครับผม Full size ครับ นี่ให้ดูเลยปุ่มชุดหลักนะคำสั่ง hotkey อะไรใดๆ ปุ่มฟังก์ชัน numpad มีมาหมด และเหนือปุ่ม numpad ตรงนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันสำหรับตั้งค่าใช้งานได้อีกด้วย ฟังก์ชันใช้งานยังมีมาครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเชื่อมต่อไร้สายด้วย USB Bluetooth ต่อสาย USB และเชื่อมต่อกับ Windows และ Mac ก็ว่ากันไปตามสะดวกครับ แน่นอนมีมาในเซ็ตพร้อมกันครับ เมาส์ของเขาเป็นตัวที่ใช้ USB ตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยใช้ USB ตัวเดียวเนี่ยทั้ง 2 ตัวเลยนะทั้ง B33 B36 เชื่อมต่อคอมใช้งานได้เลยสบายๆครับ และสาย USB Type C to A อีก 1 เส้น บอกเลยว่าครบเครื่อง แล้วถามว่าเฮ้ยราคามันแพงไหมพี่ ไอ้คู่นี้อู้มันเป็น full size มันต้องขึ้น 2,000 แน่1,890 บาท เอาไปทำงานได้เลยจ้ะ ใครอยากได้ full size แบบนี้ เอาไปโดนครับ happy แน่นอนอ้อแต่บอกก่อนนะ ถึงจะเป็น full size ก็ไม่มีไฟ backlit RGB อะไรพวกนี้ติดมานะครับ ดังนั้นอย่าลืมติดโคมไฟให้โต๊ะคอมช่วยได้เยอะจ้ะ